มาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube Delicious Eat by yakorn นะคะมื้อนี้ yakorn เอาลาบมาสู่พี่น้องกินเด้อค่ะ มากินลาบแซ่บๆพี่น้อง พี่นาพี่น้องมาติ๊บข้าวติ๊บใหญ่แข้งมากินค่ะเบิดบ้านเบิดเมืองป้าดพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อตอนนี้เวลาที่บ่ายสามแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะลาบแซ่บๆพี่น้องอืมกินลาบกับพ่อแพ้วพี่น้องไปแปะให้น้องก็มาพี่น้องที่วันไปเก็บให้น้องก็มานะคะมากับเฮ็ดกับข้าวกินข้าวพี่น้องอืมพี่น้องฝีมือลาบแซ่บแซ่บสาวสกลลาบสู้กินพี่น้องประเทศแซ่บแซ่บอืมอร่อยมากคนข้างๆหัวขวัญ อืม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 วันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ที่เจ็ดไหมเพื่อนๆวันที่เจ็ดป่ะยาย
แม่น
ที่เจ็ดเนาะ
ค่ะ
อืมวันที่เจ็ดสิงหาคมอืมอืมพี่น้องที่ก่อนไม่ได้กินลาบดุนเนาะเด้อเด้อไม่ได้กินแล้วค่ะรสชาตินี่แซ่บๆมันสิเคยได้กินแต่เมืองไทยแซ่บๆมันสิไม่ได้กินหรอกเพราะที่ก่อนเฮ็ดเฮ็ดแซ่บบ่เป็นนะคะลาบกินอยู่แต่ไปเฮ็ดแซ่บบ่เป็นจ้าใบยี่หร่าพี่น้องอุ้ยหอมอืมใบยี่หร่าพี่น้องกินกับลาบเข้ากันขนาดว้าวสิเป็นยาท้องนี่เนาะ
อือหือ
อืมเข้ากันกับลาบเหรออืมอืม ใบอันนี้เข้ากันกับลาบด้วยพี่น้อง อืม ผักญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อผักเกาหลีพะนะพี่น้อง เพิ่นเอาเม็ดเมล็ดพันธุ์มาจากเกาหลีค่ะ รสชาติมันสิออก เรียกก่อน บ่ฮู้ว่ะเป็นหอมๆ รสชาติเหมือนอะไรไม่รู้พี่น้อง
ผักกะแยง
อ๋อผักกระแยงเตะ
คล้ายๆผักกะแยง
อ๋อ คล้ายๆผักกระแยงพะนะพี่น้องอืม
หอมกินกับลาบแซ่บ
อืม บางที่กล่องที่ก่อนมืดๆแล้วค่ะพี่น้อง เอา โอเคค่ะ สามนาที สามนาทีสี่สิบวิแล้ว อืม อร่อยมาก โอเคค่ะท่านผู้ชมที่ก่อนจากลาท่านผู้ชมไปแล้วด้วยค่ะ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กินแซ่บ by yakorn นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งๆ เพื่อจะไม่พลาด อ่าคลิปวิดีโอหน้านะคะที่ก่อนจะได้อะไรมาฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนทั้งบ้านมีความสุขนะคะ โชคดีและมีความสุขเจ้าค่ะ บ๊ายบาย เอาปิดแล้วค่ะ